สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินเพื่อชีวิตท่านหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างมาก แต่ว่ามีเสน่ห์เฉพาะตัวจริงๆ โดยเฉพาะคนที่รักธรรมชาติน่าจะคุ้นเคยกันดี ครูซัน สมพงษ์หมื่นจิตต์ค่ะ เราจะลองมาสำรวจชีวิตแล้วก็บทเพลงของเขากันนะคะ ผ่านบันทึกความทรงจำจากบล็อกของคนที่เคยฟังเพลงแล้วก็ได้เจอตัวจริงเขาแค่ครั้งเดียวเองค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากบทความในบล็อกส่วนตัวนี่แหละครับ คือผู้เขียนเขาบันทึกประสบการณ์ไว้เลยนะ ตั้งแต่แบบได้ยินเพลงครูซันครั้งแรก แบบบังเอิญเอิญตอนเรียนมหาลัยนู่นเลย จนกระทั่งได้เดินทางไปอุ้มผางจริง ๆ แล้วก็ได้เจอครูซันเอ่อซึ่งกลายเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายไปซะงั้น แบบไม่คาดคิดเลยครับ
อืม งั้นวันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าอะไรที่ทำให้ครูซันยังอยู่ในความทรงจำแล้วความผูกพันของเขากับอุ้มผางเนี่ยมันลึกซึ้งแค่ไหน แล้วก็เขาทิ้งอะไรไว้ข้างหลังบ้าง จุดเริ่มต้นที่ผู้เขียนบล็อกรู้จักครูซันก็น่าสนใจนะคะ คือไม่ใช่แบบการโปรโมตตามสื่อทั่วไปเลย แต่เป็นการเอ่อบังเอิญได้ยินจากเทปที่คุณน้าเปิดตอนไปเที่ยวป่าสมัยยังเรียนปีหนึ่งอยู่เลย
ใช่ครับ เพลงแรกที่ได้ยินเลยคือนักสู้ภูดอยครับ อยู่ในอัลบั้มชุดที่ หก คนดีของแผ่นดิน เพลงนี้จริง ๆ คนแต่งคือคุณแพงคำป้องจันลานะครับ แต่ว่าพอครูซันเอามาร้องเนี่ยด้วยเสียงด้วยการถ่ายทอดของเขา อืม หลายคนก็จำว่าเป็นเพลงประจำตัวครูซันไปเลย
เสียงเขาเป็นยังไงนะคะ เท่าที่อ่านเจอ
เสียงครูซันนี่มีเอกลักษณ์นะครับ คือจะนุ่มๆหน่อยแต่มีความจริงใจอยู่ในนั้น ฟังแล้วรู้สึกถึงแบบธรรมชาติมากๆ เนื้อหาก็มาจากชีวิตจริงในอุ้มผางเลยครับ แล้วเขาก็ทำเพลงเองด้วย ไม่ได้สังกัดค่ายใหญ่ ๆ ซึ่งสมัยนั้นก็ถือว่าหาไม่ง่ายนะ
ค่ะ เสียงนุ่มๆ จริงใจแบบนั้นมันสะท้อนความเป็นครูด้วยหรือเปล่าคะ เพราะอาชีพหลักเขาคือครู
ใช่เลยครับ ตรงนี้สะท้อนชีวิตจริงเลย อาชีพหลักคือครูจริง ๆ ตำแหน่งสุดท้ายนี่เป็นถึงครูใหญ่โรงเรียนไม้กระพง ที่อุ้มผางนู่นเลยครับ
อ๋อ แล้วเขาก็ไม่ได้เกิดที่นั่นด้วย แต่ย้ายไปเป็นครูแล้วก็หลงรักเลย
ครับ ย้ายไปเป็นครูแล้วก็รักอุ้มผางมาก จนแบบปักหลักอยู่ที่นั่นเลย สร้างครอบครัวสร้างชีวิตที่นั่น
เพลงเขาเลยมีเรื่องอุ้มผางเยอะ อย่างอัลบั้มอุ้มผางแผ่นดินดอยลอยฟ้าที่แบบทำให้ผู้เขียนบล็อกตัดสินใจต้องไปให้ได้เลย
ครับ แต่ก็ไม่ได้มีแค่อุ้มผางนะ เพลงเขาหลากหลายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เห็นมีพูดถึงเพลงสาวลุ่มน้ำปิงที่แบบภาษาเพราะมาก มีกลิ่นลูกทุ่งนิดๆด้วย
อืม แล้วก็มีเพลงเกี่ยวกับเด็กๆ อย่างภาพของหนู หรือแตงโมอะไรพวกนี้ด้วยครับ ซึ่งก็น่าจะมาจากชีวิตจริงเขาแหละ
ปกอัลบั้มคนดีของแผ่นดินที่เป็นรูปครูซันกับลูกสาวสองคน ท่ามกลางทะเลหมอก อันนั้นก็ดูอบอุ่นมากเลยนะคะ
ครับผม ความรักในอุ้มผางนี่แหละ ที่ทำให้ครูซันมีอีกมุม คือมุมของนักอนุรักษ์
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ในบันทึกบอกว่าเขาเป็นคนแรก ๆ เลยที่ไปเจอน้ำตกทีลอซู แล้วก็รู้สึกเอ่อเสียดายเหมือนกันตอนที่ความเจริญเข้าไปอย่างถนนลอยฟ้าทำให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ ครูซันไม่ได้แยกบทบาทพวกนี้นะ คือชีวิตครู ศิลปิน นักอนุรักษ์ หรือแม้แต่คนทำธุรกิจเล็ก ๆ ของเขาเนี่ย มันเหมือนมันหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเลย
ธุรกิจเล็ก ๆ ที่ว่านี่คือ
เขามีร้านอาหารกึ่งกึ่งผับเพื่อชีวิตของตัวเองด้วยนะครับ เหมือนเป็นที่เดียวในอำเภอเลยมั้ง ที่นักท่องเที่ยวต้องแวะ แล้วร้านนี้ก็กลายเป็นเหมือนจุดนัดพบ เหมือนศูนย์ข้อมูลให้นักท่องเที่ยวไปโดยปริยาย ครูซันก็จะเล่าเรื่องอุ้มผางให้ฟังอะไรแบบเนี้ย
โห ทำหลายอย่างมากเลยนะคะ เป็นทั้งครู ศิลปิน เปิดร้าน
ยังมีครับทำทัวร์นำเที่ยวด้วย แล้วก็สร้างบังกะโลเล็กๆ รองรับนักท่องเที่ยวด้วย
แต่ชีวิตจริงมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะ ในบล็อกก็มีเล่าว่าถึงจะทำเยอะขนาดนี้ ครูซันก็ยังบอกว่ามีหนี้ธนาคารอยู่
ครับ มีเล่าถึงประสบการณ์แบบ พาเด็กๆไปร้องเพลงที่กรุงเทพแล้วได้ซองเปล่ากลับมาก็มี คือมันก็เป็นความจริงอีกด้านหนึ่ง
โอ้โห ฟังแล้วก็นะคะ
ครับ ซึ่งพอรู้เรื่องพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้การเจอกันแค่ครั้งเดียวของผู้เขียนกับครูซันมันมีความหมายมากขึ้นไปอีก
เล่าตอนเจอกันให้ฟังหน่อยสิคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ผู้เขียนเขาไปเจอครูซันที่ร้านอาหารของครูซันเองแหละครับ ที่อุ้มผางนั่นแหละ ตอนนั้นครูซันกำลังนั่งร้องเพลงอยู่เลย เสียงแบบเหมือนในเทปเป๊ะๆเลยครับ ผู้เขียนก็เลยเข้าไปขอลายเซ็นบนปกเทป
แล้วครูซันว่าไงคะ
ครูซันก็ดูแปลกใจนิดหน่อยนะครับ แบบว่ามีคนจากกรุงเทพติดตามผลงานเขาด้วยหรอ อะไรทำนองนั้น
อืม แล้วบรรยากาศในร้านเป็นไงคะ
คืนนั้นลูกสาวครูซันก็ขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะครับ บรรยากาศมันเลยดูอบอุ่น เป็นกันเองมาก เหมือนเหมือนครูซันได้ใช้ร้านเป็นที่แบ่งปันเรื่องอุ้มผาง ผ่านเพลง ผ่านการพูดคุยจริง
ฟังดูเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยนะคะ
ๆ ครับ แต่ก็น่าเสียดายที่หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ ผู้เขียนก็มาทราบข่าวว่าครูซันเสียแล้ว
ค่ะ เสียด้วยโรคมาลาเรียเมื่อ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นอายุแค่ สี่สิบ เอง ถือว่าเร็วมากเลย
ใช่ครับ แล้วการจากไปก็ค่อนข้างเงียบๆ ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตอะไรมากนัก
ผู้เขียนบล็อกก็เขียนแสดงความเสียดายไว้นะคะ บอกว่าเชื่อว่าครูซันน่าจะยังสร้างงานดีๆได้อีกเยอะ แต่ก็ยังรู้สึกโชคดีที่อย่างน้อยได้เจอตัวจริง แล้วเพลงก็ยังอยู่ให้ฟังเวลาคิดถึง
ครับผม ดังนั้นสิ่งที่ครูซันทิ้งไว้จริง ๆ อาจไม่ใช่ชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ แต่เป็นผมว่ามันคือความดีงาม ความจริงใจในงานเพลง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจจากชีวิตที่เรียบง่าย ผูกพันกับธรรมชาติกับชุมชน ผู้เขียนเขายกเนื้อเพลงท่อนหนึ่งของครูซันมาปิดท้าย เป็นเพลงดาวตกที่ครูซันแต่งเอง ผมว่ามันสรุปตัวตนครูซันได้ดีมากเลยครับ
ท่อนไหนนะคะ
ท่อนที่ร้องว่า แม้ชีวิตเราจะไม่ใช่ดาวค้างฟ้า ก็ยังได้สร้างศรัทธาอย่างสามัญชนครับ
โห ฟังแล้วก็ใช่เลยนะคะ มันใช่เลย สรุปแล้วครูซันก็คือครู คือศิลปิน นักอนุรักษ์ คนทำธุรกิจเล็ก ๆ ที่ชีวิตเขาผูกติดกับอุ้มผางมากๆ แล้วก็ฝากเสียงเพลงที่มาจากใจจริง ๆ ไว้ให้เรา
ครับ เรื่องราวของครูซันนี่ มันทำให้เรากลับมาคิดถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตเหมือนกันนะ คือการเชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัวจริง ๆ ทั้งธรรมชาติชุมชน หรือการทำในสิ่งที่รัก ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โด่งดัง ไม่ได้เป็นดาวค้างฟ้าอย่างที่เพลงว่า
นั่นสิคะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า จริง ๆ แล้วเราวัดคุณค่าหรือว่าความสำเร็จของชีวิตคนเราจากอะไรกันแน่ ชื่อเสียงมากๆ มันจำเป็นไหม หรือว่าการที่เราสร้างผลกระทบดีๆ ลึกๆ ในชุมชนเล็ก ๆ หรือผ่านงานที่มันออกมาจากใจจริง ๆ เนี่ย มันมีความหมายเท่ากันหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้
ครับผม
ำแล้วในยุคนี้ล่ะคะ การสร้างศรัทธาอย่างสามัญชนแบบที่ครูซันทำเนี่ย มันมันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนได้บ้างในโลกปัจจุบัน ก็น่าเก็บไปคิดต่อนะคะ